มันตัน จักวาเรสุ ตระกาจันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนีราชาโส สุนันตุ สักขโม คดัง สักเก กาเมจารูเป กิริสิขรตเตจันตริเก วิมาเน ทิเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเขหวัตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเนว ชรตระวิสัมเมยกขันธปนาคามติทันตาสันติเกตังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนการโร ยัมมรันตามธัมมัสสวนกาโล อายัมมรันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมรันตา นาคานิคาพระพุทธเจ้าคนน้อมเสียนกล่าวขึ้นนมัสการปฏิสถานอัญชุลีพนมน้อมขึ้นเนื้อเสียนสิโลดเทพดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทนุสา จำนงแห่งบรมกษัตริย์ขันติโอรเดชอีขันเท้าไทยเทพ ทั่วทั่วทุกทิศาสาตัวจักรวาลอนันตโลกธาตุ สาธุสักเคเทพดาเจ้าอันสถิตยังจะตามาประจนสวรรค์กาเมอันอยู่ในกามภพจังหวัดวงจรูเปเทพดาเจ้าอันดำรงในรูปภพกิริสิครตเตอยู่ในห่วงมหันลบสิงคอนเขตคุณเขาจันตลี เทพดาเจ้าอันนั้นในอากาศวิมานเออยู่ในวิมานมาศรัตนมนเชียนดีเปเทพดาเจ้าอันอาศัยในโกเกียนน้อยใหญ่รัตเทพดาเจ้าอันอาศัยในแหวนแหวนเลื่อนแก้วเลื่อนล่วงจากคาเมเทพดาเจ้าทั้งปวงอันอาศัยในบ้านน้อยในบ้านใหญ่ตรุวนากาเนเทพดาเจ้าอันสิงสถิตอยู่บนต้นไม้ และปรึกษาศาสตร์แก้ววัตถุมีเกเตเทพดาเจ้าอันอาศัยในบ้านไล่และลมนาภุมมาเทพดาเจ้าอันอาศัยในพื้นภูมิภาคยันตุเทวาเทพดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเอ่ย พระพุทธเจ้าขอ อัญเชิญท่านเสด็จมาสโมสรประชุมช่วยชรัตรวิสเมเทพดาเจ้าอันอยู่ห้วยเหวป่าฝั่งน้ำในบนบกยากากันทปนาคาอีทังยักษาคนตนาคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติเกยังเทพดาเจ้ามีความสุขทุกตำบลยืนยนอยู่ณสถานที่ไกลมุนีวโรจนังอีคัมปรือสีมุนีนาทุกแห่งโหติดานศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยอำนาจตบะเดชะสาธโวเมดูก่อนเทพดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเอ่ยจงเกษมสารตามลำดับสุนันตุจงเงียโสสดับปัดอัลลัมเลิศธรรมสวนการโรซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละประเสริฐในโลกิ อายัมปทันตาณปปเทียบทิพยอาจมงคลในมณฑลพิธีอันเป็นมหามงคลณสถานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ในสถานลานบุญแห่งนี้ท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านภัสกรธนาแสนไทยนายอำเภอหนองพอกท่านคุณนายจิราพรธนาแสนไทยพร้อมด้วยเราข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานส่วนท้องถิ่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพนักงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าขบดีประชาชนตลอดจนเหล่านางฟ้านางอัปสรานาคีกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการถวายราชสักการะถวายสักการะและประกอบพิธีพิธีกรรมบำบวงบวงสรวงดวงทิพยวิญญาณแห่งองค์พระปิยมหาราชตลอดจนมเหสรศักดิ์หลักบ้านมเหสรศักดิ์หลักเมืองนองพอเจ้าบ้านเจ้าเมืองพระภูมิเจ้าที่เราเทวฤทธิ์วิทยาธรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทวยเทพเทวดาในการทำบุญเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์ยุทธนามงคลแผ่ไปให้โลกเป็นเป็นสุขเห็นเป็นอายัมปทันตาในการระบาดก่อขาเธอ สาธุโอมนะโมนมัสการเบ แห่งข้าจะไหว้องค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าข้าขอไหว้องค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุรบาลทั้งสี่พระศรีนารอดยอดพระบิดกกันไตรประสูติพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคม ทั้งพระพ่อหมอเอกพระพุทธขีเนตรพระพุทธขีนายองค์พระนารายณ์พระกจายนะองค์พระโมคคัลลาภาษาลีบุตรพระพุทธธรรมพระกวัมปดีองค์พระศรีมหาโพธิ์องค์พระบรมสารีริกธาตุแจ่มใจองค์พระประธานนะครับที่เสด็จประทับรับอาจเป็นมงคลหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกดวงทิพยวิญญาณแห่งพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีจงเสด็จสู่พระประเทียบทิพยานดลมณฑลพิธีในสถานลานบุญหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกตั้งแต่การรับบัดนี้ก็คือ เถินนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทิตวาอาจาริยาปาทังเมสกริยะสัมพินยายังสัพพโทสังวินาศสันติสิริเทพเอยาวิโยชยามังมเหสุลังปตวสังวิสุทธิเทเวสัพโพธิพยะสังเคมันตุมาละสิทธิโอมปภุมปเบิงพระแม่ธรณีเจ้ากุมภาลีตังปริวารายะเอสถายะอาคัจจันตุปริปุญจันตุสวาหายะนะมามิสิริสานาโคปทวียังปริพานโตเทเมสุขสัมปติสัพพตาสูปพยัญชนะสัมปันนังปริภูชันตุโอมนะโมพุทธังรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมังรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆังรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริสมิงทิสาภาเคจัตตาโลเทวมหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพมโนจะเสยอธิธรรมที่โตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโกจะจะลังวานิสินลังวาสยานังวารติงวาทิวังวาสัพพตตังรักขันตุมหาเทวามหาเทวี มหาเทพมหาเทพีมหานาคะมหานาชินีมหายักษะมหายักษินีมหาพรหมรามหาพรหมรีเราอมนุษย์มนุษย์สี ตี บัดนี้ พระเลิกเบิกชัยในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเก้าสามเจ็ดเลิกยามเจ็บจรัสพุทธพิชัยโปรดโป่งทั้งเบื้องใต้และเบื้องบนพระอาทิตย์เจ้าพระจันทร์เจ้ากำลังสถิตเวลาสีสุขพระดลลำดับชัยหายห่างจากเสนียดจันไรทุกประการเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนสารประเสริฐศัพท์นับเลิกเป็นเลิกดีสีวิบูลมโนยผลแม้ผู้หนึ่งท่านใดที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีน้อมสำนึกในพระพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์เสด็จพ่อพระปิยมหาราชณสถานที่พระอนุพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้จะบ่ายหน้าไปสู่หนทางทิศที่ใดก็จงประสบแต่โชคชัยสวัสดีศรีวิเศษสุขสำราญมวลหมู่ลูกหลานก็จะเบิกบานเปรมปีดาปาโมทเป็นเลิกประเสริฐโสดที่ผลวิมลมังคลามหาดิเรกอเนกสวัสดีสมควรน้อมนำถวายเครื่องกริยาบูชาเครื่องสักการะเครื่องบรรณาการแด่ดวงทิพยวิญญาณแห่งองค์เสด็จออกพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงประจำอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่การรับบัดนี้ก็ข้า เถินสัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเคนะธัมมเตเคนะสังฆเตเคนะอินทเตเคนะพรหมเตเคนะเทวเตเคนะทิวาตปฏิอติโจรติมาภาติกทิมาสันนัตโทกติโยตปฏิเตชะสาสาติเอเตนะสอบจวัตเชนโหตุเตชยมังคลัง องค์การพินทุนาถังอุปปันนังปมมาสหปตินามังอธิกเปสุอากโตปัญจปัตุมังทิสวาสุนโมพุทธายะติวันธนังสิโลเมพุทธเทวันจะนราเตพมเทวตาหัตยังนาลายะกันเจวะนเวหัตเถ ปรมาปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันโตเตสิทธิกิจยังจิตจอนุกิจณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการร้อยเอ็ดประธานในพิธี นำคณะท่านนายอำเภอภริยาของท่านข้าราชการทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนข้าราชการทางการเมืองข้าราชการส่วนท้องถิ่นพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองพอกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณถวายราชสักการะถวายสักการะและถวายเครื่องสักการะเครื่องบรรณาการพีกรรมบวงสรวงเนื่องในงานบุญประเพณีประจำปีของอำเภอหนองพอกประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในวันนี้จงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแลมนานแลนาสิทธิกรรมังการงานตุงรักษาอย่าได้เลิกเวลาขอให้สมประสงค์เถิดนาสิทธิการิยตถาคโตประสารเพชรประเด็จมารมอดสันใดปลอดภัยแผ้วให้การประกอบพิธีในวันนี้และทุกครั้งทุกคราคลาดแคล้วผ่านพ้นภัยผ่านฉับพลันเถิดนาสิทธิลาโภนิรันตรังอีกราชลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดรหลั่งล้นดังหนึ่งนาทีทานทนจะรู้ขาดสูญเลยหนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจแผ่ทั่วผองอริย่อยันห้าวขอเดชาอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธรูปประจำเมืองเดชาอนุภาพแห่งดวงทิพยวิญญาณพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพ่อพระปิยมหาราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองคณะท่านประธานคณะท่านนายอำเภอข้าราชการทุกภาคส่วนตลอดจนพ่อแม่พี่น้องพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดให้มีชัยชนะทุกด้าวปราบ ปราบปราบล้างภัยดีแน่หนาสัพพสิทธิภวันตุโมขอสัพพพรจงประสาทประสิทธิ์ในพิธีกรรม ทำบุญเทวดาทิพย์เปตภีน้อมนำในการประกอบพิธีถวายราชสักการะถวายสักการะพีกรรมบำบวงบวงสรวงดวงทิพยวิญญาณแห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้จงเสร็จสมดังข้าพร่ำพร้อมถวายบูชาโส ทิเพินสาธุเอวังโหตุปสิทธิเมสาธุเอวัง โหตุปสิทธิเมสาธุเอวัง โหตุปสิทธิเม หากสยามยังอยู่ยั้งยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหาก ยามพินาศลงเราอยู่ได้หรือเราก็เหมือนมอดมวยหมดสิ้นสกุลไทยกระผมพราหมณ์เอกวัฒนชัยศรีธรรมาโศกราชสกุลสวัสดิ์ผลนะครับในสิทธิ์แห่งคุณงามความดีขององค์พ่อ ดิษพราหมณ์เมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยและเป็นศิษย์แห่งพระราชกุพามวามเทพมุนีศรีไสยศาสตร์อนุปวาสโกศลพระราชกุพามวิธีศรีวิสุทธิคุณวิบูลเวชปรมหงส์พง